อ่ะนะครับ เริ่มบันทึกวิดีโอเรียบร้อยนะครับ เริ่มบันทึกวิดีโอเรียบร้อยนะครับ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะครับ นักเรียนสวัสดีนะครับ อ่ะ วรภาอยากทำหน้าที่ไหมจ๊ะ <laughs> นะครับ นะก็
มันคนละแอปอะ
เออใช่นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าเราใช้ Nearpod นะครับ มันก็ในโทรศัพท์เนี่ยมันจะลำบากนิดนึง เพราะว่าเราต้องสลับ ระหว่างตัว Nearpod กับตัว ไลน์ นะครับ เพราะฉะนั้นครูก็จะถามให้น้อยที่สุดนะครับ ถามให้น้อยที่สุดนะครับลูกนะขอบคุณมากลูกวรภาลืมไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวกลับเข้าไปในตัว Nearpod นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องของพื้นฐานสัญญาณนะครับ พื้นฐานสัญญาณนะครับ ซึ่งมันจะเชื่อมโยงไปกับ ตัวอาทิตย์ที่แล้วที่เราเรียนเรื่องของ ประเภทของการเชื่อมต่อนะครับ ที่เราเรียนเรื่องของ การเชื่อมต่อเครือข่ายแบบ star แบบ ring นะครับ หรือแบบ bus นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเราต่อกันเราเรียกมันว่าการเชื่อมต่อแบบไฮบริดนะครับ topology ใช่ไหมนะครับ อันนั้นคือที่เราเรียนกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นเนื้อหาที่ ค่อนข้างเฉพาะทางสำหรับสายคอมพิวเตอร์นะครับ หนูก็ต้องรู้ไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องของพื้นฐานสัญญาณนะครับ เราก็ต้องดูว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันมีการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้าหากันแล้วถูกต้องปะนะครับ จุดประสงค์ของการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือการส่งสัญญาณจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ นั่นคือจุดประสงค์ของมันนะครับ ทีนี้ในการส่งข้อมูลนะครับคอมพิวเตอร์นะครับจากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะมีลักษณะการส่งนะครับที่หลากหลายนะครับนะครับ มันสามารถแบ่งประเภทนะครับออกมาได้สองอย่างนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปภาพตรงนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเคยเรียนไปตอนช่วงของการ แบ่งประเภทนะครับของคอมพิวเตอร์นะครับ ในช่วงของการแบ่งประเภทของคอมพิวเตอร์นะครับ รูปทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ หนูเคยตอบเอาไว้แล้วนะครับว่ารูปทางซ้ายมือเนี่ยมันเป็นนาฬิกาแบบ อนาล็อกใช่ไหมนะครับ มันคือนาฬิกาแบบอนาล็อกนะครับ ส่วนทางขวามือเนี่ยนะครับ มันคือนาฬิกานาฬิกาที่เรียกว่านาฬิกาแบบดิจิตอลใช่ไหมครับ นาฬิกาแบบดิจิตอลนะครับ จริงๆแล้วครูอยากจะถามให้หนูตอบนะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกไปว่ามันสลับแอปกันใช่ไหมมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวจะบรรยายแล้วกันนะครับลูกนะ ก็ทางซ้ายนะครับเป็นอนาล็อกนะครับ อย่างที่เราได้เรียนรู้มาว่ามันเป็น อุปกรณ์ที่ไม่มีไม่มีการใช้ไฟฟ้าหรือว่าใช้ไฟฟ้าน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่า มันมีการวัดค่านะครับ เป็นค่า เป็นค่าที่สามารถวัดได้ไม่ใช่สัญญาณดิจิตอลนะนะนะครับ อย่างนี้เราเรียกว่าสัญญาณอนาล็อกนะครับ ทีนี้ต่อมาทางขวามือเป็นสัญญาณดิจิตอลใช่ไหมครับ เราบอกว่ามันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ที่จับสัญญาณเป็นสัญญาณดิจิตอล ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ นั่นคือลักษณะของตัวนาฬิกาและความแตกต่างกันของทั้งสองอันนะครับ อันนั้นน่ะนะครับมันคือการแบ่งประเภทนะครับของคอมพิวเตอร์นะครับ อันนั้นคือการแบ่งประเภทของคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของสัญญาณนะครับของคอมพิวเตอร์นะครับ สัญญาณพื้นฐานนะครับที่ใช้ในการสื่อสารของคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง ลักษณะของสัญญาณเนี่ยนะครับมันจะคล้ายๆกับการแบ่งประเภทเหมือนกันนะครับ ลักษณะของสัญญาณมันจะแบ่งออกเป็นสองสัญญาณนะครับ นั่นก็คือสัญญาณในรูปแบบของอนาล็อกนะครับ อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งนะครับ นะแล้วก็สองคือลักษณะสัญญาณแบบดิจิตอลนะครับสองคือลักษณะสัญญาณแบบดิจิตอลนะครับ อันนี้คืออ สัญญาณ พื้นฐานสองรูปแบบนะครับที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ สัญญาณพื้นฐานสองรูปแบบนะครับ ที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะครับหนูดูตัวภาษาอังกฤษด้วยนะครับอนาล็อกสะกดยังไงดิจิตอลสะกดยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามท้ายบทเนี่ยนะครับ หนูจะได้ไม่โดน choice หลอกนะครับ ว่าเอ้ยมันสะกดผิดจากเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นหนูก็ดูนะครับว่ามันสะกดยังไงบ้างนะครับ เราก็ต้องเรียนรู้ไว้ในส่วนของคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะครับนะ อ่ะนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าสัญญาณตัวแรกเนี่ยคืออนาล็อกใช่ไหมครับก็เดี๋ยวมาเรียนรู้กันนะครับว่าสัญญาณอนาล็อกเนี่ยนะครับแท้จริงแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาของสัญญาณเนี่ยนะครับมันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เอาไปใช้กับอุปกรณ์ประเภทไหนนะครับมาดูกันนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าให้เดานะครับถ้าให้เดานะครับ ตอนนี้คิดในใจนะครับ คิดในใจนะ ถ้าให้เดาสัญญาณข้างบนหรือสัญญาณข้างล่างเป็นสัญญาณอนาล็อกครับผม ถ้าให้เดาสัญญาณข้างบนหรือสัญญาณข้างล่างเป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับ ให้เดาสักสองนาทีนะสักหนึ่งนาทีนะครับสักหนึ่งนาทีนะครับ ใครที่สะดวกนะครับใช้คอมพิวเตอร์อยู่นะครับ หนูสามารถเปิดไมค์ตอบครูได้ตอนนี้เลยนะครับว่า สัญญาณข้างบนหรือสัญญาณข้างล่างนะครับ เป็นสัญญาณอนาล็อก นะครับ นะ มีคนใช้คอมพิวเตอร์อยู่ไหมลูกนะครับ ถ้าหนูใช้คอมพิวเตอร์อยู่หนูเปิดไมค์คุยกับครูได้เลยนะครับ ช่วยตอบครูหน่อยว่าสัญญาณข้างบนหรือสัญญาณข้างล่างเป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับ
น่าจะเป็นอนาล็อกครับอยู่ข้างล่างครับเป็นดิจิตอล
อ่าฮะอาชิระนะครับ ตอบว่าข้างบนเป็นอนาล็อกข้างล่างเป็นดิจิตอลนะครับ มีเหตุผลไหมลูก มีเหตุผลไหมอาชิระ นะครับ <laughs> อ่ะเดาดูนะครับ เดาอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ก็
ผมคิดว่าสัญญาณดิจิตอล เป็นคลื่นมากกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
จะเป็นเส้นตรง
อ่าฮะส่วนอนาล็อกเป็นเส้นตรงอ่ะโอเคนะครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับคำตอบนะครับของอาชิระนะครับเอามาเฉลยกันนะครับเนื่องจากว่าเพื่อนส่วนใหญ่ไม่สามารถเปิดลำโพงได้อ่าเนื่องจากเพื่อนส่วนใหญ่เนี่ยลำบากนะครับในการสลับแอปไปมานะครับเราก็ขอบคุณอาชิระนะครับที่ช่วยตอบนะครับเราจะเฉลยกันเลยนะครับนะ คำตอบที่แท้จริงนะครับก็คือสัญญาณด้านบนเนี่ยนะครับเป็นดิจิตอลนะครับเป็นดิจิตอลนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เนี่ยนะครับมันเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับส่วนด้านล่างที่เป็นความถี่หรือคลื่นเนี่ยนะครับเราเรียกมันว่าสัญญาณอนาล็อกนะครับ ลักษณะที่อาชิระสังเกตก็คือ ถ้าเป็นสัญญาณดิจิตอลอาชิระคิดว่ามันจะเป็น มันจะเป็นเส้นตรงถูกต้องไหมครับอ่ะ คำตอบนั้นใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับก็คือสัญญาณดิจิตอลเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นเส้นตรงนั่นแหละแต่เส้นตรงนั้นน่ะนะครับมันมีข้อมูลของ สัญญาณศูนย์กับหนึ่งอยู่นะครับยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นคำตอบที่เป็นข้อสังเกตที่ดีนะครับเป็นข้อสังเกตที่ดีนะครับถึงแม้คำตอบจะยังไม่ใช่นะครับก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตที่ดีนะครับ นะอ่ะลองมาดูกันนะครับเราจะเห็นว่าตัวบนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับมันมีเลขกำกับอยู่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับตรงนี้รวมกันแล้วนะครับรวมกันนะครับเราเรียกเราเรียกเราเรียกเลข ศูนย์ หนึ่ง ตรงนี้นะครับว่ารหัส binary นะครับหรือว่าเลขฐานสองนะครับซึ่งมันเป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์ใช้ในการสื่อสารกันนะครับ นะลักษณะก็คือถ้าไม่มีการส่งสัญญาณนะครับจะ มันจะ ส่งสัญญาณเป็นเลขศูนย์น่ะนึกออกปะนะครับถ้าถ้ามันไม่มีการส่งสัญญาณหรือกระแสไฟฟ้าไม่มีการส่งกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะครับคอมพิวเตอร์จะรับรู้ว่าช่วงเวลานั้นน่ะนะครับ สัญญาณที่ส่งเข้ามาคือเลขศูนย์นึกออกปะนะครับแต่ถ้ามีการส่งสัญญาณเข้ามาหรือมีสัญญาณไฟฟ้าเข้ามานะครับนะ ตัวคอมพิวเตอร์จะรับรู้ว่าอ๋อมีมีไฟฟ้าส่งเข้ามาแล้วนะครับไฟฟ้าที่ส่งเข้ามาช่วงนี้นะครับจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ คือมีไฟอยู่ในแผงวงจรจะเป็นเลขหนึ่งถ้าไม่มีไฟก็จะเป็นเลขศูนย์นึกออกปะนะครับอ่ามันก็จะสลับไปอย่างนี้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับหนูก็จะเห็นเลขกำกับของมันนะครับ ลักษณะของการส่งสัญญาณแบบนี้นะครับเราเรียกว่าการส่งสัญญาณของเลขฐานสองนะครับหรือ binary นะครับซึ่งเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับสัญญาณดิจิตอลนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันเพิ่มเติมในส่วนของสัญญาณดิจิตอลนะครับว่า มันมีลักษณะยังไงนะครับในเชิงลึกนะครับให้เรารู้ concept อย่างนี้ไว้ก่อนนะครับว่าถ้ามันมีเลขกำกับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็เป็นลักษณะของขั้นบันไดอย่างเงี้ยนะครับมันคือสัญญาณดิจิตอลนะครับ อ่ะทีนี้พูดถึงด้านล่างบ้างนะครับด้านล่างบ้างด้านล่างนะครับหนูจะเห็นมันเป็นคลื่นคลื่นคลื่นเหมือนคลื่นหัวใจนะครับแบบนี้นะครับหรือ คลื่นความถี่นะครับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราเรียกมันว่า สัญญาณอนาล็อกนะครับซึ่งมันจะเป็นคลื่นต่อเนื่องกันไปนะครับมีสูงบ้างต่ำบ้างนะครับแล้วแต่ระดับของสัญญาณนึกออกปะนะครับ อันนี้นะครับคือคลื่นความถี่นะครับ ซึ่งเราเรียกมันว่าสัญญาณอนาล็อกนะครับ เรามาดูเพิ่มเติมกันนะครับ อันนี้คือเฉลยนะอันนี้คือเฉลย นะก็คือมีขึ้นคลื่นขึ้นคลื่นเป็นเส้นยาวไปแบบนี้นะครับ มีสูงมีต่ำแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าสัญญาณอนาล็อกนะครับ แต่ถ้ามีเลขกำกับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ไฟเข้าคือ หนึ่ง ไฟไม่มีคือ ศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับ เรียงไปเรื่อยๆนะครับ เราเรียกว่าสัญญาณดิจิตอลนะครับ อันนี้คือลักษณะของสัญญาณครับ เป็น ดิจิตอลเป็นขั้นบันไดนะครับ ส่วนอนาล็อกเป็นสัญญาณแบบคลื่นนะครับ คลื่นความถี่นะครับ นะ อ่ะเรามาดูลักษณะ อุปกรณ์การใช้งานของมันกันนะครับ ถ้าให้เดานะครับ ถ้าให้เดานะคิดในใจก็ได้นะครับ คิดในใจนะ แต่ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์ก็เปิดเสียงคุยกับครูนะครับ ให้ความร่วมมือนิดนึงนะลูกนะ คิดในใจนะครับ ทางซ้ายหรือทางขวาเป็นเครื่องมือที่ใช้สัญญาณอนาล็อก ทางซ้ายหรือทางขวาคือเครื่องมือที่ใช้สัญญาณอนาล็อก ครับ คิดในใจนะครับนะ เดาๆไว้นะครับนะ ใครใช้คอมพิวเตอร์ก็ตอบครูมาได้เลยนะครับ นะครับ ให้เวลาเดาสัก ยี่สิบ วินะครับ ทางซ้ายหรือทางขวาคือ อุปกรณ์ที่ใช้สัญญาณอนาล็อกในการสื่อสารนะครับ
ซ้ายปะครับ
อ่าโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับอาชิระนะครับ ก็ สำหรับสัญญาณอนาล็อกนะครับ ก็คือทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายเนี่ยนะครับคือ walkie talkie นะครับ หรือวิทยุสื่อสารนะครับที่ตำรวจใช้นะครับ หรือกู้ภัยหรือ ต่างๆเนี่ยนะครับใช้นะครับในการสื่อสารกันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับใช้คลื่นวิทยุนะครับในการสื่อสารนะครับ ใช้คลื่นวิทยุในการสื่อสารนะครับ ซึ่งมันแตกต่างจากตัวทางขวานะครับ ทางขวาคือ อุปกรณ์ที่ครูคิดว่าหลายๆบ้านนะครับ เกือบทุกบ้านเนี่ยมีกันอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือตัวเราเตอร์นะครับ ตัวเราเตอร์เนี่ยนะครับจะใช้สัญญาณดิจิตอลนะครับในการสื่อสารกับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับทั้งหลายนะครับ อันนี้คือ ลักษณะของตัวอุปกรณ์นะครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ที่มีความแตกต่างกันของคลื่นสัญญาณนะครับ ทางซ้ายจะเป็น walkie talkie นะครับที่ใช้ สัญญาณอนาล็อกในการสื่อสารนะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยนะครับคือ ตัวเราเตอร์หรือโมเด็มนะครับที่ใช้สัญญาณ อินเทอร์เน็ตนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตในการสื่อสารก็จะเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตคือสัญญาณดิจิตอลนะครับในการสื่อสารกันนะครับ อ่ะทีนี้ มาดูเพิ่มเติมนะครับ สัญญาณอนาล็อกเนี่ยนะครับ ลักษณะของมันนะครับจะเป็นรูปแบบของคลื่นที่มีความต่อเนื่องกันนะครับ คลื่นที่มีความต่อเนื่องกันนะครับ เช่น สัญญาณวิทยุสัญญาณเสียงพวกนี้นะครับ คือคลื่นที่มีความต่อเนื่องนะครับ นะมันก็จะเป็นรูปแบบของสัญญาณอนาล็อกนะครับ สัญญาณจะมีความแกว่งขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะครับ สามารถถูกรบกวนได้ง่ายนะครับ สัญญาณรบกวนเนี่ยนะครับเรียกว่า noise นะครับ noise นะครับคือสัญญาณรบกวนของอตัวระบบอนาล็อกนะครับ สัญญาณรบกวนตรงนี้นะครับเรียกว่า noise นะครับนะทีนี้ หนูจะเห็นว่า ข้อเสียของมันคือมันถูกรบกวนได้ง่ายถูกต้องไหมครับ แต่ว่า ในเมื่อมันมีข้อเสียนะครับทำไมคนเขาถึงยังใช้กันอยู่นะครับ เช่น พวกรายการวิทยุนะครับใน มือถือพวกนี้นะในในรถยนต์นะครับในรถยนต์ที่ใช้เสาสัญญาณหนวดกุ้งเนี่ยนะครับในการรับสัญญาณเนี่ยนะครับมันถูกคลื่นรบกวนได้ง่ายนะครับ มีเสียงซ่าซ่าแทรกนะครับ นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถามว่าทำไมเขาถึงยังใช้อยู่ล่ะนะครับทำไมเขาถึงยังใช้อยู่นะครับ มันก็ต้องมีข้อดีนะครับของสัญญาณอนาล็อกเขาถึงใช้อยู่ถูกต้องไหมลูก นะครับ ข้อดีของตัวสัญญาณอนาล็อกนะครับ มันสามารถส่งสัญญาณได้ไกลนะครับ มันสามารถส่งสัญญาณได้ไกลนะครับ แต่ความไกลของมันเนี่ยแลกมากับสัญญาณที่หายไปนะครับตามระยะทางนะครับ เช่น ถ้าหนูถ้าบ้านหนูนะครับมี ตัว ถ้าบ้านหนูเป็นเป็นศูนย์กระจายสัญญาณนะครับ เป็นศูนย์กระจายสัญญาณวิทยุนะครับ หนูก็จะรับฟังวิทยุได้อย่างชัดเจนนะครับ สัญญาณรบกวนก็จะน้อยนะครับนะไม่มีเสียงซ่านะครับใน การรับฟังวิทยุนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าหนูกำลังขับรถอยู่นะครับ แล้วหนูเปิดวิทยุนะครับในรถถูกต้องป่ะนะครับ แล้วก็ขับห่างจากตัวส่งสัญญาณไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ สัญญาณนั้นก็จะยิ่งหายไปแล้วก็จะมีคลื่นรบกวนนะครับได้ง่ายนะครับ แล้วก็ การฟังมันก็จะไม่ปะติดปะต่อถูกต้องไหมนะครับ อันนั้นคือข้อเสียของมันนะครับ แต่ข้อดีที่สุดเลยก็คือมันไกลนะครับ สามารถส่งสัญญาณได้ไกลนะครับ ด้วยงบประมาณหรือต้นทุนที่เมื่อเทียบกับตัวดิจิตอลแล้วเนี่ยนะครับ ตัวอนาล็อกจะส่งสัญญาณได้ไกลกว่า เช่น ถ้าเราใช้เงิน ห้าพัน นะครับ ห้าหมื่น นะครับ ในการลงทุนกับระบบอนาล็อกนะครับ เงิน ห้าหมื่น นี้นะครับ จะส่งสัญญาณได้ไกลกว่าเงิน ห้าหมื่น ที่เอาไปลงกับสัญญาณดิจิตอลนะครับ อันนี้คือข้อดีของตัวอนาล็อกนะครับ ก็คือมันสามารถส่งสัญญาณได้ไกลนะครับ สามารถเพิ่มความแรงนะครับของสัญญาณได้ด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่าตัว amplify นะครับ amplify นะครับ นะ ข้อดีคือไกลนะครับ สามารถเพิ่มความแรงของสัญญาณได้ด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่า amplify นะครับ มีสัญญาณรบกวนนะครับที่เรียกว่า noise นะครับ แล้วก็ลักษณะของสัญญาณเนี่ยนะครับจะใช้ สิ่งที่เรียกว่าคลื่นความถี่นะครับ หรือเรียกว่า Hertz นะครับ เรียกว่า Hertz นะครับ ตัวย่อคือ เอช แซด นะครับ เอช แซด นะครับ Hertz นะครับ ในการเรียกคลื่นความถี่ของสัญญาณนั้นนะครับ อันนี้คือลักษณะของสัญญาณอนาล็อกนะครับ อันนี้คือลักษณะของสัญญาณอนาล็อกนะครับ ทีนี้ เรามาดูตัวดิจิตอลกันบ้างนะครับ ดูดิจิตอลกันบ้างนะครับ ถ้าให้เห็นภาพนะครับ ตัวสัญญาณอนาล็อก ถ้าเราใช้ในรถยนต์เป็นวิทยุรถยนต์ใช่ไหมอันนั้นคือสัญญาณอนาล็อกนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นวิทยุที่เราดูจาก YouTube เช่นตัวพอดแคสต์นะครับ เคยฟังไหมพอดแคสต์นะครับใน YouTube อ่ะนะครับ นะตรงนั้นนะครับจะเป็นการส่งสัญญาณแบบดิจิตอลนะครับจะเป็นการส่งสัญญาณแบบดิจิตอลนะครับซึ่งมันทำให้การส่งสัญญาณนะนะครับมีความเสถียรนะครับแล้วก็ทนต่อการรบกวนสัญญาณนะครับเพราะว่ามันคือสัญญาณดิจิตอลนะครับเราเรียกการส่งสัญญาณแบบดิจิตอลนะนะครับเรียกว่ารหัสแทนแรงดันครับรหัสแทนแรงดันครับอันนั้นคือรูปแบบของการส่งสัญญาณดิจิตอลนะครับ นะทีนี้เขาส่งรหัสแบบไหนไปนะครับรหัสที่ส่งนะครับจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับเราเรียกมันว่าการส่งสัญญาณแบบ binary นะครับซึ่งมีเลขกำกับคือศูนย์กับหนึ่งนะครับเลขกำกับคือศูนย์กับหนึ่งนะครับคือมีไฟถ้ามีไฟสัญญาณจะเป็นหนึ่งถ้าไม่มีไฟสัญญาณจะเป็นศูนย์นะครับอันนี้คือลักษณะของเลขฐานสองหรือ binary นะครับที่คอมพิวเตอร์ใช้ในการสื่อสารกัน นะครับข้อดีคือทนนะครับต่อการรบกวนของสัญญาณเพราะว่า มันส่งสัญญาณมายังไงมันก็ต้องได้รับสัญญาณมาอย่างนั้นนึกออกปะนะครับนะทีนี้ ข้อเสียคือมันสามมันไม่สามารถส่งสัญญาณระยะไกลได้เทียบเท่ากับอนาล็อกนะครับก็อย่างที่อธิบายไปว่าเงิน ห้าหมื่น ที่เอาไปลงกับอนาล็อกเนี่ยนะครับมันสามารถส่งสัญญาณได้ไกลกว่าตัวดิจิตอลนะครับแต่เงิน ห้าหมื่น ที่เอามาลงกับดิจิตอลเนี่ยมันอาจจะส่งสัญญาณได้แคบกว่านะครับแต่ว่า ความทนทานของสัญญาณเนี่ยนะครับก็จะมีมากกว่าตามไปด้วยนะครับนั่นเองนะครับ นะคือถ้าเราจะส่งให้ไกลเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์ทวนสัญญาณนะครับหรือสิ่งที่เรียกว่า repeater นะครับ repeater นะครับในการส่งสัญญาณนะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นตัว amplify หรือว่าตัว repeater เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันในส่วนของอุปกรณ์ อุปกรณ์ของระบบเครือข่ายนะครับซึ่ง เราจะเรียนรู้กันในอาทิตย์หน้านะครับ นะ เรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในระบบเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น Amplify หรือ Repeater นะครับแต่ให้เรารู้คอนเซปต์ไว้ก่อนว่าถ้าเราอยากจะให้สัญญาณวิทยุนะครับหรือ Analog แรงขึ้นเนี่ยเราจะใช้ตัวที่เรียกว่า Amplifier นะครับหรือว่าแต่ว่าถ้าเราจะใช้ ให้สัญญาณดิจิตอลมันสามารถส่งได้ไกลขึ้นเนี่ยนะครับเราจะเรียกอุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มความไกลของสัญญาณดิจิตอลเนี่ยนะครับว่า repeater หรือเครื่องทวนสัญญาณนะครับหรือเครื่องทวนสัญญาณนะครับ นะทีนี้มันก็มีหน่วยนะครับในการส่งข้อมูลด้วยนะครับหน่วยในการส่งข้อมูลแบบดิจิตอลนะครับนะเราเรียกมันว่า bit interval นะครับนะครับต่อ bit rate นะครับ มันจะมีสองอย่างก็คือ bit interval กับ bit rate นะครับที่อยู่ในส่วนของอสัญญาณดิจิตอลนะครับเรามาดูลักษณะของมันกันนะครับดูลักษณะของมันกันนะครับ อันนี้คือลักษณะนะครับ จะบอกว่าตรงนี้นะครับมีคำถามท้ายบทนะครับที่ถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็กรุณาตั้งใจฟังตรงนี้นะครับกรุณาตั้งใจฟังตรงนี้นะครับ อ่ะนะครับมา เราจะอธิบายในส่วนของ bit interval ก่อนนะครับ bit interval นะครับคือเวลานะครับเวลานะครับที่คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ใช้ในการส่งข้อมูลหนึ่งบิตนะครับหนึ่งบิตนะครับ นะคือเวลาที่คอมพิวเตอร์ใช้ในการส่งข้อมูลนะครับ นะ bit interval คือเวลาที่คอมพิวเตอร์ใช้ในการส่งข้อมูลหนึ่งชุดนะครับหรือหนึ่งบิตนะครับ นะหนูจะเห็นว่ารูปภาพตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันมีช่วงของเลขหนึ่งอยู่นะครับอันนี้คือหนึ่ง bit interval นะครับหมายความว่าช่วงเวลาตรงนี้นะครับช่วงเวลาที่ ตัวคอมพิวเตอร์มาส่งสัญญาณเลขหนึ่งไปเนี่ยนะครับ คือช่วงเวลาที่เรียกว่า bit interval นะครับลูกนะทีนี้ถ้าหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ ในการส่งสัญญาณแปด แปด bit interval เนี่ยนะครับทำในหนึ่งวินาทีก็ถ้าเราจะเรียกได้ว่าหนึ่งวินาทีเนี่ยนะครับมีเท่ากับแปด bit interval นะครับนะหมายความว่าอะไรหมายความว่าในหนึ่งวินาทีเนี่ยนะ คอมพิวเตอร์สามารถ ส่ง ตัวรหัสเนี่ยนะครับได้ทั้งหมดแปดตัวด้วยกันนะครับได้ทั้งหมดแปดบิตด้วยกันนะครับอันนี้คือลักษณะของตัว bit interval นะครับมันจะแตกต่างกับตัว bit rate นะครับ bit rate นะครับคือข้อมูลที่ถูกส่งนะครับในหนึ่งวินาทีนะครับคือข้อมูลที่ถูกส่งในหนึ่งวินาทีนะครับต่างกันนะครับ bit interval มันคือส่วนย่อยของตัว bit rate นะครับ bit interval คือ การส่งระยะระยะเวลาในการส่งสัญญาณหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวนะครับซึ่งในการส่งสัญญาณหนึ่งตัวเนี่ยไม่รู้ว่าใช้กี่เสี้ยววินาทีนะครับแต่ว่าพอรวมกันแปดตัวอาจจะใช้เวลาหนึ่งวินาทีนะครับเราก็จะเรียกว่าในหนึ่งวินาทีสามารถส่งได้แปด bit interval นะครับนะอันนี้คือลักษณะของ bit interval นะครับแต่ถ้าเป็น bit rate นะครับ เราจะอธิบายได้ว่าในหนึ่งวินาทีเนี่ยนะครับ ในการส่งข้อมูลเนี่ยนะครับมันคือความเร็วในการส่งข้อมูลนะครับ bit rate เนี่ยนะครับ ในหนึ่งวินาทีสามารถส่งข้อมูลได้แปดบิตนะครับอันนี้คือลักษณะของ bit rate เขาจะเขียนว่าแปด บี พี เอส นะครับย่อมาจาก bit per sec นะครับ bit per sec นะครับ S คือ sec นะครับย่อมาจากวินาทีใช่ไหมคือวินาทีนะครับ sec คือวินาทีนะครับ per ก็คือเครื่องหมาย ขีดนะครับนะเครื่องหมายขีดต่อนะครับต่อนะครับ นะส่วนตัว B นะครับก็ย่อมาจากคำว่า bit ใช่ไหมลูกนะครับเพราะฉะนั้นแบบแปด bit per sec นะครับแปด บี พี เอส เนี่ยนะครับแปด bit per sec เนี่ยนะครับ นะก็หมายความว่าในหนึ่งวินาทีเนี่ยสามารถส่งข้อมูลได้ทั้งหมดแปดบิตด้วยกันนะครับในหนึ่งวินาทีสามารถส่งข้อมูลได้ทั้งหมดแปดบิตด้วยกันอันนี้คือความเร็วในการส่งข้อมูลนะครับเราเรียกมันว่า bit rate นะครับแต่ถ้าเรากลับไปนะอีกนิดนึงนะกลับไปในส่วนย่อยของ bit rate เนี่ยนะครับ ในส่วนย่อยของ bit rate นะครับ มันคือช่วงระยะเวลาในการส่งข้อมูลแค่ หนึ่ง ตัวนะครับ ถ้า ส่งข้อมูลทั้งหมด แปด ตัวภายใน หนึ่ง วินาทีนะครับ เราเรียกว่า หนึ่ง วินาทีเนี่ยนะครับ สามารถส่งข้อมูลได้ แปด bit interval นะครับ อันนี้คือลักษณะของหน่วยนะครับของสัญญาณดิจิตอลนะครับ ซึ่งมันจะ มีชื่อเรียกนะครับ แตกต่างจากตัวของอนาล็อกนะครับ ถ้าเป็นอนาล็อกเราจะเรียก ความเร็วความถี่ตรงนี้นะครับว่าตัวของเฮิร์ตซ์นะครับ ตัวของเฮิร์ตซ์นะครับ แต่ถ้าเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับ เราจะเรียกว่า บิตนะครับบิตนะครับ ซึ่งแยกออกได้ สอง อย่างก็คือ bit interval กับ bit rate นะครับ นะอันนี้คือลักษณะของมันนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ทีนี้ให้หนูคิดในใจนะครับว่ามือถือเนี่ยนะครับมือถือที่เราถืออยู่เนี่ยนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สัญญาณดิจิตอลหรือใช้สัญญาณอนาล็อก นะครับ ให้เวลาคิดสัก สิบ วินาทีนะครับ ไม่ได้ยากมาก สิบ วินาทีนะครับ นะมือถือใช้สัญญาณดิจิตอลหรือสัญญาณอนาล็อกครับผม สิบ วินาทีนะครับ อ่ะโอเคนะครับ น่าจะพอนึกได้แล้วนะครับ สำหรับตัวมือถือนะครับคำตอบของหนูนะครับ อาจจะเป็น เดานะให้เดานะคำตอบของหนูอาจจะเป็นสัญญาณดิจิตอลนะครับหรือเปล่านะครับ มือถือเนี่ยน่าจะใช้สัญญาณดิจิตอลหรือเปล่านะครับนะเรามาดูเฉลยกันนะครับ ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับโลกของเราเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นแค่สีขาวกับสีดำนึกออกปะมันมีสีเทาปนอยู่ด้วยนะครับ มันมีสีเทาปนอยู่ด้วยนะครับ มันไม่ได้มีแค่ ความเป็นจริงหรือคำโกหกนะครับ มันก็มีเรื่องของสิ่งที่มันอยู่ตรงกลางด้วยนะครับนะเช่นเดียวกันกับตัวสัญญาณมือถือที่เราใช้นะครับ ทุกวันนี้นะครับ เช่นสัญญาณมือถือที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ มันไม่ได้จำเพาะว่ามือถือเครื่องนี้จะต้องใช้แค่สัญญาณอนาล็อกนะ มือถือเครื่องนี้จะต้องใช้แค่สัญญาณดิจิตอลนะคำตอบนั้นคืออาจจะยังไม่ถูกนะครับ ในโลกความเป็นจริงคือมันผสมผสานรวมไปรวมกันปนเปกันอยู่นะครับ ลักษณะของการใช้งานมือถือของเราเนี่ยนะครับ เช่นเราจะพูดใส่มือถือเพื่อให้ไปดังในอีกฝั่งหนึ่งนึกออกปะนะครับ ในการพูดของเราเนี่ยนะครับ ลักษณะของการพูดมันคือคลื่นเสียงนะครับ ที่เป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับนะคลื่นเสียงที่ครูพูดอยู่เนี่ยนะครับ คือสัญญาณอนาล็อกนะครับ ทีนี้ พอเวลาครูพูดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ตัวมือถือนะครับ มันจะเอาคลื่นเสียงตรงนี้เนี่ยนะครับ ไปเปลี่ยนเป็นสัญญาณดิจิตอลเพื่อทำการประมวลผลนึกออกปะนะครับ จะเปลี่ยนสัญญาณคลื่นเสียงของครูที่ครูพูดอยู่ตอนนี้นะครับนะไปเป็นสัญญาณดิจิตอลเพื่อการประมวลผลนะครับ พอประมวลผลคุยกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ คอมพิวเตอร์นั้นนะครับ จะส่งสัญญาณดิจิตอลที่ตัวเองประมวลผลได้เนี่ยครับ ออกไปทางอุปกรณ์ที่ ทำการส่งที่ทำการแปลงสัญญาณดิจิตอลกลายเป็นสัญญาณอนาล็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายความว่าเสียงที่ครูพูดเนี่ยนะครับมันจะเข้าคอมพิวเตอร์ไปก่อน เพื่อทำการประมวลผลว่าครูพูดอะไรนะครับ จากนั้นคอมพิวเตอร์ของครูจะส่งนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ไปยังมือถือของหนูนะครับ แล้วมือถือของหนูก็จะประมวลผลนะครับ ข้อมูลดิจิตอลนะครับ แล้วก็แสดงออกมาเป็นข้อมูลอนาล็อกนะครับ ก็คือเสียงที่หนูกำลังฟังอยู่นี่แหละนะครับ ก็คือเสียงที่หนูฟังอยู่นี่แหละนะครับ นี่คือลักษณะการทำงานของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ คือมันไม่ได้มีขาวมีดำนะครับ มันมี มันมีทั้งสัญญาณดิจิตอลและสัญญาณอนาล็อกนะครับ ปนกันอยู่รวมกันอยู่นะครับ อันนี้คือลักษณะการทำงานในชีวิตจริงนะครับ ก็คือมันปนๆกันอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ สัญญาณอนาล็อกก็เช่นให้ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือถ้าเป็นการพูดใส่ลำโพงใช่ไหมการพูดใส่ไมค์นะครับ เสียงพูดที่ครูพูดใส่ไมค์เนี่ยนะครับ คือสัญญาณอนาล็อกนะครับ ทีนี้เมื่อไมค์มันส่งข้อมูลอนาล็อกเข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ คอมพิวเตอร์จะทำการแปลงสัญญาณที่ครูพูดเนี่ยนะครับ ให้มันอยู่ในรูปของรหัส binary หรือเลขฐานสองนะครับ เพื่อให้คอมพิวเตอร์เข้าใจและประมวลผลครับ พอคอมพิวเตอร์เข้าใจประมวลผลแล้วเสร็จปุ๊บนะครับ คอมพิวเตอร์จะส่งข้อมูลที่เขาประมวลผลเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ไปที่ลำโพงนะครับ ไปที่ลำโพงเพื่อให้ลำโพงเนี่ยนะครับขยายเสียงที่ครูพูดนะครับ ขยายเสียงที่ครูพูดนะครับนะก็ตัวลำโพงมันก็จะทำการรับสัญญาณจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็แปลงสัญญาณดิจิตอลน่ะนะครับ ให้เป็นสัญญาณอนาล็อกอีกทีหนึ่งเพื่อให้เราได้ยินนะครับ เพื่อให้เราได้ยินนะครับ เสียงที่ครูพูดซึ่งขยายแล้วผ่านตัวการประมวลผลต่างๆนะครับ อันนี้คือลักษณะการทำงานของสัญญาณอนาล็อกแล้วก็สัญญาณดิจิตอลนะครับนะรูปแบบการทำงานมันก็จะปนเปกันไปแบบนี้นะครับโอเคนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงตัวสื่อกลางนะครับ ตัวสื่อกลางตัวโมเดลของการสื่อสารครับเรามาพูดถึงตัวโมเดลของการสื่อสารนะครับ การสื่อสารเนี่ยที่เราได้เรียนมาใช่ไหมครับ มันก็มีทั้งผู้ส่งนะครับ มีผู้รับ มีสาร มีสื่อกลาง มีโปรโตคอลเนี่ยคือที่เราเรียนมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านๆมาใช่ไหมครับ ตัวผู้เรามีสารนะครับ เรามีข้อความอยู่นะครับ เราคือผู้ส่งนะครับ เราจะส่งข้อความนั้นนะครับ ผ่านสื่อกลางนะครับ ซึ่งมีภาษานะครับที่เป็นภาษาเดียวระหว่างผู้ส่งกับผู้รับนะครับ ต้องเป็นภาษาเดียวกันครับ ผ่านสื่อกลางไปให้ผู้รับนะครับนะสัญญาณอนาล็อกกับสัญญาณดิจิตอลเนี่ยนะครับ มันคือส่วนของสื่อกลางนะครับ ในกระบวนการสื่อสารนะครับ หมายความว่าสมมุติถ้าครูโทรศัพท์ไปหาหนูถูกต้องป่ะนะครับ ผู้ส่งคือครูนะครับ สารคือข้อความที่ครูจะพูดนะครับ สื่อกลางก็คือตัวโทรศัพท์นั่นเองครับ ซึ่งโทรศัพท์เนี้ยมันก็ใช้ทั้งสัญญาณอนาล็อกและสัญญาณดิจิตอลในการส่งข้อมูลนึกออกป่ะนะครับ แล้วหนูก็เป็นผู้รับข้อมูลนั่นเองนะครับนะอันนี้คือเชื่อมโยงกับตัว เนื้อหาที่เราเรียนมานะครับในอาทิตย์ที่ในอาทิตย์ที่ผ่านๆมานะครับในเรื่องของการสื่อสารข้อมูลนะครับที่มันมี ห้า องค์ประกอบด้วยกันนะครับวันนี้เราเรียนเรื่องของตัวสื่อตัวของพื้นฐานสัญญาณนะครับก็คือพื้นฐานสัญญาณอนาล็อกแล้วก็สัญญาณดิจิตอลใช่ไหมนะครับซึ่งสัญญาณตรงนี้นะครับมันเปรียบเสมือนสื่อกลางในการส่งข้อมูลนะครับของ ระบบการสื่อสารทั้งหมดนะครับ นะ อ่ะก็จบนะครับสำหรับ เรื่องของการสื่อสารข้อมูลนะครับอ่าเรื่องของพื้นฐานนะครับของสัญญาณนะครับพื้นฐานของสัญญาณนะครับทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะคือพบ อ่าขออภัยนะครับลูกนะทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ขอให้นักเรียนที่น่ารักของคุณทุกคนนะครับออกจาก Nearpod แล้วก็เข้ามาใน ไลน์ นะครับออกจาก Nearpod แล้วก็เข้ามาใน ไลน์ ได้เลยนะครับ นะขอให้นักเรียนที่น่ารักทุกคนของครูนะครับออกจาก Nearpod แล้วก็เข้ามาใน ไลน์ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตปิด Nearpod ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ นะครับ ครูปิด Nearpod เรียบร้อยแล้วนะครับขอให้นักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะครับเข้ามาใน